พาแฟนๆมารู้จักกับ 4 ผลิตภัณฑ์ดีๆ ผู้ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหคในฤดูกาลนี้ เริ่มต้นกันที่ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ เพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ใบเขียวทนต้นแข็งแรง
ปุ๋ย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 รุ่งอรุณ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ปุ๋ยมาตรฐานลองแล้วจะติด เพื่อนคู่คิดเกษตรกร ปุ๋ยรุ่งอรุณมีแร่ธาตุครบครัน ถ้าห้อยปาล์มมันให้ได้กำไรเป็นก้อน ใบเขียวลูกดกลำต้นแข็งแรงกว่าแต่ก่อน เหมาะกับเกษตรกรต้องปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ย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 รุ่งอรุณ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ปุ๋ยมาตรฐานลองแล้วจะติด เพื่อนคู่คิดเกษตรกร ขอบคุณครับ
เครื่องดื่มชูกำลัง โอที เอเนจีดริงก์ โอที 10 บาท ท้าให้ลองอร่อยจริง
เครื่องดื่มชูกำลัง โอที โอที ประโยชน์มากมีอัดแน่นด้วยซิงค์ แอลคาร์นิทีน ทอรีน วิตามินบี โสมสกัด โสมสกัดจากเกาหลี พลังเพิ่มมากขึ้น อยากสดชื่นต้องโอที คิดจะดื่มเครื่องชูกำลัง จำไว้ทุกครั้งต้องโอที โอที รสชาติอร่อยอร่อยจริง ชิมดูสิ ทุกทุกขวดคุณประโยชน์มากมี โอทีขวดนี้ท้าให้ชิมท้าให้ลอง มาชิมลองดูสักขวด รับรองว่าช่วยเต็มที่เต็มที่ กระปรี้กระปรี้กระเปร่าสดชื่นไม่เมา โอที โอที โอทีกล้าท้าให้ลอง ของจริงไม่ทำผิดหวัง เครื่องดื่มชูกำลังขวด 10 บาท โอที เครื่องดื่มชูกำลัง ต้องโอที โอที
ผลิตภัณฑ์สบู่อาบน้ำฟอเร่ ล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใส สวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำฟอเร่
สวัสดีครับ บ่าวเบิร์ดนครินทร์ สวัสดีพี่น้องครับ ถูถูถูด้วยสบู่ฟอเร่ ฟอเร่ ความหอมติดผิวฟอเร่ ความ พอติดผิวฟอเร่ด้วยดอกไม้นานาพันธุ์
สีชมพูสบู่ฟอเร่เสน่ห์ความผ่องมันเย้ายวนผิวแลดูแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
หมู่ฟ้าสีม่วงฟอเรโอเคเสน่ห์กว่าหมอนั้นน่าค้นหา ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนิ่มน้ำสีเหลืองงามพร้อมสนิทก็หอมมาสดใสสดใสสดใสผิวแลดูความยอมเปล่งปลั่ง
จังหวะจังหวะสีฟ้าฟอเร่ฟอเร่ฟ้านี่ผิวสู่ผิวสุขภาพดีสูดกลิ่นอย่างอ่อนโยน ลองผิวนมดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่สีสีฟอเร่ด้วยสบู่สีสีฟอเร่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 
ผลิตภัณฑ์เซโลเล่ ลดบวมแก้เมาค้างล้างตับขับสารพิษ
ปกติทุกวันมันก็ไม่บวมไม่บวม ความลับที่มีนี่ไงของดีของเด็ด บอกต่อกันไปใช้แล้วรับรองว่าเก็ต เซโลเลตเซโลเลตสองนี้ ลดอาการบวมเราลดอาการบวมเบียร์เคลียร์ได้เคลียร์ได้เซโลเลตเซโลเลตลดอาการเมาค้างล้างตับกับสารพิษเหล้าเซโลเลตเขาดี มีพกไว้ติดตัว สายเราสายเบียร์สายเฮสายฮาพกไว้เถอะนะเซโลเลเซโลเลตชงดื่มเป็นประจำจะทำให้หน้าตาเก็ตเซโลเลเซโลเลตลดอาการบวม
นี่คือ 4 ผลิตภัณฑ์ดีๆ ผู้ให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลนี้ครับแฟนๆครับคำคิงกิษณกันหมอลำเสียงวิหคสวัสดีพี่น้องสุโขสุคน
เอมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องกรุงเทพมหานคร พี่น้องจากทางหลายๆจังหวัดนะครับที่เดินทางเขามาทำงานอยู่กรุงเทพอยู่รังสิตนะครับเมื่อนี้ที่มาให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับพี่น้องครับ
ค่ะ แม่นแล้วค่ะ เอาพี่น้องที่อยู่ด้านนอกค่ะฝ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามาเด้อเพราะความสนุกสนานนี่แค่เริ่มต้นนะคะ
แม่นละครับวังแรงนั่นพี่น้องเทวดาเพิ่นยานมันไงมันเอาเนาะเพิ่นก็เลยส่งน้ำมนต์มานิดนึงนะครับ
เอาเพิ่นโปะ แม่นแล้ว
พอได้เย็นบัดนี้ล่มเย็นคักเด้อบัดนี้เนาะ
ขอเสียงผู้บริยานฝนหน่อยค่ะ ป้านสุดยอดอีหลี
แม่นละครับหมอลำเสียงวิหกนะครับโดนๆจังได้เขามายามพี่ยามน้องเทียหนึ่งนะครับถือว่าเข้ามาหาแฟนๆในเขตภาคตะวันออก1วันและกับกรุงเทพมหานคร2มือจากการ
ค่ะ